จะมาพูดถึงว่า ปีมะเส็งเนี่ยจะมี นำเศรษฐกิจการเปลี่ยนแปลงทางด้านใดที่เกิดขึ้นกับจีนบ้างอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนก็อยากจะทราบนะครับวันนี้คุณนีธิการมีรายงานของ AP เกี่ยวกับประเด็นนี้มาเสนอครับ
ค่ะก่อนที่จะไปคุยกันเรื่องราวเศรษฐกิจนะคะไปดูบรรยากาศที่ประเทศจีนกันบ้างว่าชาวจีนเขาเตรียมพร้อมสำหรับการเฉลิมฉลองเข้าสู่ศักราชใหม่คือเขาจะนับในช่วงตรุษจีนเป็นต้นไปนะคะซึ่งปีนี้ก็เป็นคราวของปีมะเส็งหรือปีงูเล็กซึ่งในวัฒนธรรมจีนนะคะก็บอกว่างูเป็นภาพลักษณ์ที่มีความค่อนข้างซับซ้อนเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของผู้พิทักษ์จิตวิญญาณการเจริญพันธุ์และความมีอายุยืนยาวแต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นสิ่งที่สื่อถึงความชั่วร้ายและภัยอันตรายอีกด้วยค่ะ
从形象上来看，它还是能让人有一种这个带来一种恐怖感，对吧？
หวังจวนผู้เชี่ยวชาญด้านตำนานพื้นบ้านของจีนจากมหาวิทยาลัยปักกิ่งให้ทัศนะกับ AP ว่า
因为它蛇也会伤害到人。但是我们把它变成这个
จากภาพที่มองเห็นงูสามารถมอบความรู้สึกหวาดกลัวให้เราเพราะมันสามารถทำร้ายคนได้แต่เราก็เปลี่ยนให้เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมด้วยการลดความก้าวร้าวของภาพลักษณ์ของงูและเพิ่มสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมขึ้นมาแทนที่
文化中的。
เช่นเดียวกับปีนักษัตรอื่นๆนะคะงูเป็นปีนักษัตรที่มีเสน่ห์และมีคุณค่าทางวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและเพื่อโอบรับปีมะเส็งของชาวจีนในปีนี้ก็มีการลดทอนภาพที่ดูเป็นภาพที่น่ากลัวหรือว่าเป็นลางไม่ดีนะคะด้วยภาพของสัตว์เลื้อยคลานในมุมที่น่ารักน่าเอ็นดูอย่างที่เห็นในตอนนี้นะคะก็จะเป็นรูปตุ๊กตาตาโตแบ๊วแบ๊วมีขนตาต่างๆก็คือลดทอนความน่ากลัวของงูที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานให้ดูน่ารักแล้วก็ดูเข้าถึงได้ใกล้ชิดกับวัฒนธรรมมากขึ้นนะคะ แต่อีกด้านหนึ่งค่ะชาวจีนจำนวนมากก็ยังคงแสดงความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของเศรษฐกิจแดนมังกรในปีที่จะมาถึงนี้เพราะว่าเศรษฐกิจจีนนะคะยังคงอยู่ในทิศทางที่ไม่สดใสค่ะด้วยความต้องการผู้บริโภคที่ยังซบเซาแม้ว่าจะมีสารพัดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาในช่วงไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ก็ตามที อีกปัจจัยหนึ่งนะคะก็คือว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาขู่ว่าจะปูพรมมาตรการกำแพงภาษีอย่างน้อย 60% กับสินค้านำเข้าจากจีนและมีการปิดช่องโหว่ที่ผู้ส่งออกแดนมังกรจะใช้ในการจำหน่ายสินค้าราคาถูกในสหรัฐ ในเรื่องนี้แกรี่อึ้งนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสจาก Natixis Corporate and Investment Banking ให้ทัศนะกับ AP ว่าแม้จะมีแรงกดดันด้านการค้ามากขึ้นซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในปี 2024 ที่ผ่านมาและบอกว่าจะมีมาตรการจำกัดด้านการลงทุนซึ่งเป็นความไม่แน่นอนที่จีนนั้นไม่ต้องการเท่าไหร่นะคะฝั่งผู้บริโภคชาวจีนลดการใช้จ่ายในสินค้าไม่จำเป็นอย่างเช่นเครื่องสำอางแอลกอฮอล์และเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายครอบครัวจีนจำนวนมากเลือกที่จะประหยัดและอดออมมากกว่าออกมาจับจ่ายเพราะความไม่แน่นอนด้านตลาดแรงงานที่เป็นผลพวงมาจากราคาอสังหาริมทรัพย์และหลักทรัพย์อื่นๆที่ลดลงรวมถึงค่าแรงที่ต่ำในจีนค่ะ
Consumers may not have a very good expectation about how the life or the income would improve, and therefore people will just tend to save more money.
นักเศรษฐศาสตร์ราย นี้เสริมว่าผู้ บริโภคอาจไม่ได้คาดหวังว่า
And
ชีวิตและรายได้ของพวกเขาจะดีขึ้น
which means that obviously.
และนั่นทำให้คนมีแนวโน้มที่จะเก็บเงินมากขึ้นกว่าเดิม และนักเศรษฐศาสตร์ผู้นี้ยังแนะว่านโยบายที่จีนควรจะผลักดันนะคะคือการปลุกจิตวิญญาณของผู้คนให้เปลี่ยนทัศนคติในการใช้จ่ายค่ะอย่างไรก็ตามเขาทิ้งท้ายว่าในเวลานี้นโยบายส่วนใหญ่ของจีนนั้นมุ่งเน้นเรื่องการสร้างเสถียรภาพในทุกด้าน ซึ่งเป็นเรื่องยากที่จะเห็นเรื่องเซอร์ไพรส์ในเชิงบวกนะคะและนั่นอาจไม่ได้ช่วยให้เห็นทิศทางเศรษฐกิจที่สดใสมากนักสำหรับจีนนะคะ จีนจะเข้าสู่ปีนักษัตรงูเล็กปีมะเส็งนะคะก็คือในวันที่ 29 มกราคมนี้ค่ะคุณทรงพจน์